สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นกำลังเผชิญกับภัยคุกคามด้านความมั่นคงแห่งชาติอย่างใหม่แล้วก็ร้ายแรงจากคำเตือนของบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงกล่าวเตือนเอาไว้ท่ามกลางการรายงานข่าวของสื่อมวลชนหลายสำนักที่บอกว่าความกังวลเหล่านี้เกี่ยวข้องกับแสนยานุภาพทางทหารของกองทัพรัสเซียโดยเฉพาะความพยายามเสริมสร้างศักยภาพทางนิวเคลียร์ที่ประจำการบนอวกาศ คำเตือนที่คลุมเครือดังกล่าวกระตุ้นให้บรรดาแกนนำในสภาคองเกรสคนอื่นๆรุดออกมาสร้างความอบอุ่นใจแก่สาธารณชนว่าไม่มีเหตุผลใดต้องตื่นตระหนกในขณะที่ไมเคิล เทอร์เนอร์ประธานคณะกรรมาธิการข่าวกรองของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเร่งเร้าให้บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทบทวนรายละเอียดต่างๆแหล่งข่าวซึ่งไม่ประสงค์จะเอ่ยนามบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าภัยคุกคามดังกล่าวเกี่ยวข้องเป็นอย่างสูงกับศักยภาพด้านการทหารของรัสเซียมีการระบุว่าข่าวกรองเนี่ยเกี่ยวข้องกับการที่รัสเซียนั้นกำลังประจำการอาวุธนิวเคลียร์ในอวกาศเป็นไปได้ว่าจะใช้งานเล่นงานดาวเทียมของสหรัฐอเมริกาทางด้านในส่วนของเทอร์เนอร์และจิมไฮสมาชิกจากพรรคเดโมแครตระบุในหนังสือที่ส่งถึงบรรดาผู้แทนราษฎรว่าทางคณะกรรมาธิการพบประเด็นเร่งด่วนในเรื่องเกี่ยวกับแสนยานุภาพของกองทัพต่างประเทศในการบ่อนทำลายเสถียรภาพทางสมาชิกทั้งหมดของสภาคองเกรสเนี่ยควรที่จะต้องรับทราบเรื่องดังกล่าวซึ่งก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการขอให้ประธานาธิบดีโจไบเดนได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับภัยคุกคามนี้แล้วมีการปลดข้อมูลเหล่านี้ออกจากชั้นความลับเพื่อที่สภาคองเกรสและรัฐบาลรวมถึงพันธมิตรนั้นสามารถหารืออย่างเปิดเผยเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติที่จะใช้ตอบสนองต่อภัยคุกคามดังกล่าวซึ่งพวกเขาเรียกมันว่าภัยคุกคามความมั่นคงแห่งชาติอย่างร้ายแรง พวกเขาบอกด้วยว่าคณะกรรมาธิการได้ลงมติขอให้สามารถเข้าถึงข้อมูลลับดังกล่าวณสถานที่ที่มีการคุ้มกันหนึ่งเพื่อที่สมาชิกสภาคองเกรสจะได้ทบทวนเรื่องราวดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 จนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 อย่างไรก็ดีหามนั้นระบุในถ้อยแถลงแยกกันโดยแม้ให้คำจำกัดความว่าเป็นข่าวกรองที่สำคัญแต่ไม่ได้ให้สาเหตุที่ต้องตื่นตระหนกเช่นเดียวกับทางด้านไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรครีพับลิกันแสดงความคิดเห็นอย่างระมัดระวังเช่นกันโดยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าไม่มีความจำเป็นที่ประชาชนนั้นต้องตื่นกลัวหรือว่าตื่นตระหนกตกใจเรากำลังทำงานร่วมกันเพื่อจัดการกับประเด็นนี้เช่นเดียวกับที่เราทำในทุกประเด็นที่อ่อนไหวที่เป็นความลับขณะที่ทางด้านเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาทำเนียบขาวแสดงออกถึงความผิดหวังที่เทอร์เนอร์เปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณชนก่อนที่เขามีกำหนดให้ข้อมูลโดยสรุปกับสมาชิกสภาคองเกรส4รายในกลุ่มเจ้าหน้าที่ระดับสูงและสมาชิกคณะกรรมาธิการข่าวกรองระดับสูงของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาของทั้งสองพรรคที่เรียกว่ากลุ่ม Gang of Eight เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในขณะที่โจไบเดนและสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนำโดยพรรครีพับลิกันอยู่ในทางตันเกี่ยวกับคำร้องขอของทำเนียบขาวสำหรับเงินช่วยเหลือด้านการทหารเพิ่มเติมแก่ยูเครนอีกจำนวน 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อต่อต้านการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียที่กำลังจะเข้าสู่ปีที่ 3 ซึ่งทางด้านในส่วนของฮากิมเจฟฟรีย์ผู้นำเสียงข้างน้อยของพรรคเดโมแครตนั้นบอกว่าภัยคุกคามความมั่นคงแห่งชาติที่เร่งด่วน ที่สุดสำหรับอเมริกานั้นก็คือการที่เป็นไปได้ว่าสภาคองเกรสจะต้องทอดทิ้งยูเครนและเปิดทางให้รัสเซีย ที่นำโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้รับชัยชนะในสงครามแห่งนี้นี่เป็นความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่อง THA internews เราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ